ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบอมบอมมิวสิกนะครับนี่ ชื่อใหม่ ไม่ใช่ชื่อใหม่นะครับ ชื่อ ชื่อแบบ พี่ในวงการตั้งให้นานแล้วนะครับ ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อช่องเลยบอมบอมมิวสิกนะครับผม วันนี้ก็จะพาไปชม รถแห่น้องใหม่นะครับ ไจแอ้นท์ไลท์แอนด์ซาวด์ นะครับผม ก็ ทีมงาน ไจแอ้นท์ไลท์แอนด์ซาวด์ ก็ทำเครื่องไฟเครื่องประดับอยู่แล้วนะครับ วันนี้ เขากำลังจะมาทำรถแห่นะครับ เราก็เลยจะ พาไปชมไปรีวิวนะครับ แล้วก็ไปดู ระบบเสียงรถแห่นะครับ เป็นรถแห่คาราโอเกะนะครับผม คันเล็กๆ มินิมินินะครับ เราจะพาไปชมกันครับ แล้วก็อาจจะไป ปรับแต่งเสียงให้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วก็ทำไม่ ไม่ได้ทำเก่งหรอกครับ แต่ว่า อยากทำ ชอบครับ ชอบก็เลยอยากทำ เดี๋ยวจะไป ดูระบบให้ด้วยนะครับ การต่อสายต่อระบบ แล้วก็ จูนเสียงนิดหน่อย แต่ไม่ไม่ถึงกับจูน อะไรดีขนาดนั้นนะครับ ก็บ้านๆแหละครับ ครูพักรักจำมาก็เลยจะไปช่วยพี่เขาดูให้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันเลยครับ นัดพี่เขาไว้ที่วัดศรีวลีน้อยนะครับ ก็เป็นรถแห่ เจ้าใหม่ใน โซนวัดศรีวลีน้อยนะครับ บางพลีสมุทรปราการ ก็ฝากติดตามรับชมผลงานไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิป ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ พาไปชม ระบบ เครื่องเสียงระบบเวทีอะไรพวกนี้ครับ งานคอนเสิร์ตเรื่อยๆนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมรถแห่ที่วัดศรีวลีน้อยกันเลยครับ ไปเลย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ข้างหลังก็เป็นรถแห่ของ คันใหม่ของ ไจแอ้นท์ไลท์ซาวด์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูระบบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ มาดูเลย ตอนนี้เราก็กำลังวุ่นวายซาวกันอยู่นะครับ มีปัญหาเรื่องเบส เบส เบสมันออกไม่สะใจเจ้าของวงนะครับ เรากำลังจะทำให้มันออก แล้วก็อยู่กับอนุสรณ์ซาวด้วยนะครับ มาดูงานวันนี้ อนุสรณ์ซาวจะพาจูนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือว่ามันจะแย่กว่าเดิมนะครับ ครับผม มิว มิวไว้อยู่ ครับ ตอนนี้ปัญหาหลักก็คือ ตู้เบสใบนี้นะครับ จะใส่สองใบ ใบละดอก แต่ว่ามันสูงเกินก็เลย จะต้องเปลี่ยนใหม่ วางหน้าหลังนะครับ วางข้างหลังใบหนึ่ง แล้วก็ข้างหน้าใบหนึ่ง แต่ว่าหันหน้าไปทางเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกัน เพราะว่าถ้าเอาตู้เบส turn กันแล้วมันจะไม่มีพื้นที่ใส่เสียงกลางข้างบนนะครับ กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง มันว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือว่ามันจะแย่กว่าเดิมนะครับ <laughs> จะลาตู้แล้วครับตอนนี้
ครับมือซาวจากป๊อปมิวสิกนะครับ อ่าอันนี้ก็อนุสรณ์มิวสิก
แค่นี้แหละ
มาเป็นมือซาวให้มาช่วยไล่เสียงให้
ต้องก็ขอคันใหม่
ทีมงานไจแอ้นท์ไลท์แอนด์ซาวด์ แล้วรอพบกันกับรถแห่ ทีมงานไจแอ้นท์ไลท์แอนด์ซาวด์
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หน้ากลางมันหาย แล้วกดไปเยอะ
ถ้ากดเยอะมันจะหาย
แล้วต้องเบาเพลง ต้องถ่าย โยเชเชเช เฮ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  สวัสดีครับเฮ เชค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  ครับตอนนี้ก็ตั้งตู้เสร็จแล้วนะครับ ต้องอัดใหม่เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ อันนี้ก็คือเอาตู้เบสวางข้างหลังหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เอาเสียงกลาง turn เพราะว่าถ้าเอาตู้เบสซ้อนกัน แล้วเสียงกลางมันไม่มีที่อยู่ครับ มันต้องไปอยู่บนหลังคารถก็เลย สูงไปเลยเลยต้องทำแบบนี้ครับ ลองดู แล้วก็ข้างในใส่อีกใบหนึ่งครับ เป็น เป็นเบสสองใบ สิบแปดนิ้ว แล้วก็ดึง delay ตัวข้างหลังมาให้ทันนะครับ หันตู้ไปทางเดียวกัน ลองทำแล้วก็ เบสเบสมันก็น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามีเสียงกลางสองใบ ครับประมาณนี้ ส่วน power นะครับ ใช้ power ของ อะไรนะ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับ สองตัว อุ้ย ขับ ขับ sub ตัวหนึ่งขับกลางตัวหนึ่งครับ แล้วก็ใช้ mix ของ Soundcraft ยู ไอ สิบหก ครับ ผมก็ ทำได้ประมาณนี้แหละครับ ทำ delay นิดหน่อย cross ก็ตัดมาอยู่แล้ว เดี๋ยวอาจจะรอบอสเปามาช่วย จูนให้หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าบอสจะว่างหรือเปล่า แต่ว่าขอให้บอสมานะครับ
รออยู่นะบอส
<laughs> รออยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ
เฮ้เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ทีมงานไจแอ้นท์ไลท์แอนด์ซาวด์ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ในงาน รถแห่ทีมงานไจแอ้นท์ไลท์แอนด์ซาวด์
เมื่อบุญบั้งไฟ ยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นแค่ย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา บอน น้ำฝนหำย้อยแดดอ่อยๆคอยยามมือแรงน้องคำแพงคือสิกุมใจสับส น ชาก่อนลา ชาไออีกพดอน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ คิดหอดเจ้าเธอนะคิดหอดเพ บ่อยากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ
ครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง ฟังเสียงมาผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิป ตอนก่อนที่ใช้ตู้อีกใบหนึ่ง เป็นดอกยี่สิบเอ็ด ตอนที่เอาลงที่แรกครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสิบแปดแล้วเป็นยังไงบ้าง เสียงในโทรศัพท์อาจจะไม่ชัดนะครับ ก็ทำได้ประมาณนี้แหละครับ ดึงดีเลย์ตู้ เสียงกลางกระเบส ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ใครมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย ผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เรียนมาเลยครับ ก็ ดูตาม YouTube เอาแล้วก็จำมานะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย